5 โรคของทุเรียนที่เกิดจากเชื้อราชาวสวนควรรู้ อันดับหนึ่งนะครับก็คือโรคไฟทอปธอร่าสาเหตุเกิดจากเชื้อราไฟทอปธอร่าโดยเชื้อจะเริ่มแพร่เข้าสู่ต้นทุเรียนทางรากโคนต้น จากนั้นก็จะเริ่มไปทางท่อลำเลียงน้ำและลุกลามไปทั่วต้น อาการของโรคจะเกิดที่โคนต้นหรือว่ากิ่ง จะสังเกตเห็นบริเวณผิวเปลือกของลำต้นหรือกิ่ง คล้ายมีคราบน้ำเกาะติดเห็นได้ชัดเจนในสภาพต้นทุเรียนที่แห้ง ส่วนอาการเน่าที่เกิดกับรากเล็ก หรือรากฝอยนั้นนะครับ เนื้อเยื่อรากจะเปื่อยยุ่ย เมื่อดึงเบาๆจะขาดออกจากกันได้ง่ายสำหรับวิธีการป้องกันและก็กำจัดนะครับ ในแปลงปลูกควรมีการระบายน้ำที่ดี ไม่ควรมีน้ำท่วมขัง หากมีน้ำท่วมขังก็ควรรีบทำการระบายออกให้หมด ลดปริมาณเชื้อในดินโดยการใช้จุลินทรีย์ที่เป็นปฏิปักษ์เช่นเชื้อราไตรโคเดอร์มาถากเปลือกส่วนที่เป็นโรคออกจนถึงเนื้อไม้ แล้วทาด้วยสารประเภทดูดซึมเช่นเมทาลักซิลหรือฟอสอิชิลอลูมิเนียมทุก 7-10 วันจนกว่าแผลจะแห้ง 2. โรคแอนแทรคโนสเกิดจากเชื้อราคอเรโตติคัมลักษณะอาการคล้ายกับโรคใบติดโดยใบจะไหม้เป็นแผลสีน้ำตาล มักเกิดตามบริเวณขอบใบและก็กลางใบ บริเวณหน้าใบที่ไหม้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน ขอบของแผลจะเป็นสีน้ำตาลเข้มล้อมรอบแผล เนื้อใบจะถูกทำลาย จะดูมองเห็นโปร่งใส การเกิดโรคมักจะกระจายทั่วทั้งลำต้น ไม่เหมือนโรคใบติดที่จะพบกระจายเป็นหย่อมๆโรคนี้พบได้ทั้งในฤดูฝนฤดูแล้ง แต่มองเห็นได้ชัดในช่วงฤดูแล้ง ซึ่งเป็นระยะที่ทุเรียนกำลังออกดอกติดผลผลิตจะเข้าทำลายต้นทุเรียนในช่วงที่ช่อดอกเริ่มบาน ดังนั้นจะสังเกตโดยง่ายว่าดอกมีสีช้ำๆดำๆและมีรอยราสีเทาๆด้วยสำหรับการป้องกันและก็กำจัดนะครับฉีดพ่นด้วยสารป้องกันกำจัดโรคพืชเช่นคาร์เบนดาซิม ไอโปรไดโอน เมนโคเซป โดยเลือกใช้สารชนิดใดชนิดหนึ่งผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นตามคำแนะนำในฉลากนะครับสำหรับอันดับ 3 นะครับก็คือโรคใบติดใบไหม้ เชื้อราที่เป็นต้นเหตุก็คือเชื้อราไลซอกโทเนีย อาการที่พบเบื้องต้นนะครับก็คือจะมีรอยจุดๆไม่ไหม้เริ่มจากจุดเล็กๆและลุกลามไปทั่วทั้งใบ และจะเริ่มเป็นเส้นใยดูเหมือนใยแมงมุมปกคลุมใบอยู่ด้วย ในช่วงหน้าฝนเป็นช่วงที่มีการระบาดของราใบติดได้ง่ายมาก และเพียงใบเดียวที่มีอาการของโรคเมื่อไปโดนใบอื่นก็จะสามารถทำให้ติดโรคได้ง่ายด้วย และสามารถลุกลามไปทั่วทั้งต้นได้สำหรับวิธีการป้องกันกำจัดนะครับให้ทำการตัดแต่งกิ่งทุเรียนควบคุมทรงพุ่มให้โล่งให้แสงแดดสาดส่องทั่วทั้งโคนต้นเพื่อป้องกันเป็นแหล่งสะสมของเชื้อราลดการใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูงในพื้นที่ที่มีความชื้นสูงและมีการระบาดของโรคเป็นประจำเพื่อลดการแตกใบใหม่ในช่วงที่ทุเรียนแตกใบอ่อนควรทำการหมั่นตรวจสวนหากพบอาการของโรคควรตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคออกแล้วนำไปเผาทำลายนอกแปลงเพื่อลดปริมาณเชื้อโรคในแปลงปลูกให้น้อยลงให้ฉีดพ่นด้วยสารกำจัดโรคพืชเช่นเฮกซาโคนาโซลคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์คิวปัสออกไซด์ให้เลือกใช้สารชนิดใดชนิดหนึ่งฉีดพ่นทุก 7-10 วันโดยฉีดพ่นให้ทั่วทั้งต้นโรคที่ 4 นะครับก็คือราแป้งสาเหตุเกิดจากเชื้อราออยเดียม เชื้อราจะมีสีขาวมีลักษณะคล้ายฝุ่นแป้งปกคลุมบริเวณเปลือกทุเรียน โดยเชื้อจะเข้าทำลายผลทุเรียนได้ตั้งแต่ระยะติดผลอ่อนจนกระทั่งผลแก่หรือในช่วงจำหน่ายได้ ซึ่งการเข้าทำลายของเชื้อในระยะติดผลใหม่ๆนะครับอาจจะทำให้ผลนั้นหลุดร่วงได้ง่าย ถ้าพบกับผลที่มีการเจริญเติบโตแล้วนะครับจะทำให้สีผิวของทุเรียนผิดปกติผลออกมาไม่สวยรสชาติไม่ดี ไม่เป็นที่ต้องการของตลาด ซึ่งเชื้อราสามารถแพร่ระบาดได้ทางลมในระยะที่มีอากาศเย็นและแห้งแล้งสำหรับการป้องกันกำจัดนะครับควรตรวจผลทุเรียนในแปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอ ให้เก็บผลทุเรียนที่เป็นโรคใบแห้งกิ่งแห้งที่หลุดร่วงไปเผาทิ้งทำลายนอกแปลง เพื่อป้องกันกำจัดการแพร่กระจาย ในช่วงแตกใบอ่อนและเริ่มติดผลนะครับให้หมั่นตรวจแปลง หากพบว่ามีการระบาดของราแป้งเข้าทำลาย ให้ฉีดพ่นด้วยผงกำมะถันละลายน้ำอัตรา 40 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรืออัตราตามที่กำหนดไว้ในฉลากนะครับเป็นการกำจัดปริมาณเชื้อโรคทำให้การระบาดในช่วงติดผลนั้นลดลง หรือลดความรุนแรงลงได้ ในช่วงระยะติดผลอ่อนนะครับหากพบอาการของโรคนะครับควรใช้สารป้องกันกำจัดโรคพืชเช่นบีโนบิล คาร์เบนดาซิม ไดมิโทมอป ไดฟอรีน ไพราโซฟอส ไดโนแคป ให้เลือกใช้สารชนิดใดชนิดหนึ่งฉีดพ่นตามคำแนะนำในฉลากสำหรับโรคที่ 5 นะครับที่ตามมาก็คือโรคราดำซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดบริเวณผลทุเรียนมีราสีดำทำให้ผิวทุเรียนไม่สะอาดเป็นสีดำทั่วทั้งผลทำให้ราคาตกไม่สามารถส่งออกได้ ซึ่งราดำนะครับมีพาหะนำโรคที่สำคัญก็คือพวกเพลี้ยแป้งสำหรับวิธีป้องกันและก็กำจัดนะครับให้ทำการกำจัดวัชพืชในแปลง เพื่อเป็นการลดความชื้นสะสม และเนื่องจากเชื้อราเจริญได้ดีบนสารเหนียวที่เกิดจากแมลงปากดูดเช่นเพลี้ยแป้งที่ขับถ่ายไว้ จึงจำเป็นต้องป้องกันกำจัดแมลงเหล่านี้โดยใช้สารเคมีกำจัดได้แก่พวกไดโนทีฟูแลนโดยฉีดพ่นเฉพาะต้นที่พบเพลี้ยแป้งเข้าทำลาย และเนื่องจากเพลี้ยแป้งจะระบาดได้ดีโดยมีมดเป็นพาหะ จึงจำเป็นจะต้องป้องกันกำจัดมดด้วย โดยใช้ผ้าชุบสารกำจัดแมลงเช่นพวกมาลาไทออน หรือคาร์บาริลพันไว้ที่กิ่งของทุเรียน หรือฉีดพ่นสารกำจัดแมลงดังกล่าวที่โคนต้นนะครับ